สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ก่อนอื่นมันต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวตนของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะจ๊ะ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ มาดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ หกดาบ หนึ่งดาบนะคะ King of Cups ราชาถือถ้วย Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า พลังงานที่ขึ้นมามีในแง่มุมของ Passion นะคะ มีในเรื่องราวของโอกาสทางความรักเนาะ โอกาสในแง่มุมของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของการ support ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มนว่าตอนนี้คุณอาจจะมองหาคนที่เขาสามารถเข้าใจพลังงานความรู้สึกของคุณได้ดี เอ่อ ด้วยตัวตนพื้นฐานคุณนะจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มีน้ำใจกับคนรอบข้าง คนรอบตัวเนาะ มนมองว่าเป็นชาวธาตุไฟที่รู้จักในการแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราแบบไม่ได้คิดถึงเหตุผลของตัวเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดูเป็นลักษณะของพลังงานการมี passion นะคะ ในแง่มุมต่างๆ การมีเป้าหมาย มีปลายทางอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะนำพาไปสู่การ success การสำเร็จได้อย่างที่ plan อย่างที่ตั้งใจเนาะ มันจะมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นนะ ช่วงนี้มนว่าคุณสื่อสารอะไรที่ตรงไปตรงมามากขึ้น เข้าประเด็นตรงประเด็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีทิศทางความชัดเจนบางอย่างที่มันจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลานี้เนาะ passion พลังงานการ support ใจ support ความรู้สึกนะคะ รวมถึงการไปต่อนะคะ step ของการ move on การเดินไปข้างหน้า เอ่อ move จากปัญหาอะไรบางอย่าง move จากปัญหาเดิมๆ พลังงานของการ support ใจ อะไรที่เป็น เป้าหมายเป็นแนวทางเป็นพลังงานที่เป็น ความสุขหรือว่าคุณอาจจะได้มีช่วงเวลาที่เป็น romantic time นะคะ ช่วงเวลาที่เป็น sweet time ช่วงเวลาอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีความแบบโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ก็มีแนวโน้มในการที่จะได้ มี moment และกันมี moment นะคะ ด้วยพลังงานตัวตนของคุณบางคนมันคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดี เอ่อทำให้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าคุณดูแบบมีความ friendly จังเลย ดูเป็นคนแบบเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ได้ด้วย ด้วยลักษณะพลังงานที่ขึ้นมานะคะ เรามาดูกันนิดนึงว่านะคะ รูปแบบพลังงานไหนนะคะที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะแบบด่วนๆนะจ๊ะ มาดูสีพลังงานไหนกันเอ่ย หกเหรียญนะคะ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ Knight of Swords อัศวินถือดาบนะคะ เอ่อ มันคิดว่าพลังงานที่จะเข้ามา เขาดูมีลักษณะของพลังงานความลุยนะคะ ความชัดเจนกับ การจัดการกับปัญหาหรือว่าอะไรในชีวิตเนาะ ถ้าเป็นเป้าหมายในชีวิตนะคะ มันก็มองว่าค่อนข้าง ค่อนข้างมีความชัดเจน ค่อนข้างเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันมีความชัดเกิดขึ้น มันมีความเป็น ตัวตนหรือเป้าหมาย purpose ของเขาในเวลานี้นะ ค่อนข้างชัดมากๆเลยว่าเป้าหมายการมีชีวิตเป็นยังไง แผนในเรื่องของความรัก พลังงาน พาร์ทเนอร์ ความสัมพันธ์ใดๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันคิดว่ามันมีแนวโน้มของการที่จะได้มีความชัดขึ้นในประเด็นอะไรเหล่านี้เนาะ ดูเขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะคะ อัศวินนะคะ ถือดาบเนาะลุย พร้อมพุ่งชนกับปัญหากับสถานการณ์อะไรต่างๆนะคะ ในชีวิตเนาะ มันมีพลังแห่งการที่จะได้แสดงออก ถึงความจริงใจนะคะ เอ่อ แนวทางอะไรต่างๆที่มีเนาะ ในแง่มุมของความสัมพันธ์เนี่ย มนว่าเขาน่าจะค่อยๆแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าเขารู้สึกยังไง เขามีความจริงใจหรือรู้สึกปรารถนาดียังไงนะ ค่อยๆแสดงออกมาให้เห็น อืม เวนี้ที่ขึ้นมามีลักษณะของ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญมันว่าเป็นสาย support ถ้าเข้ามาก็เป็นแนวแบบ support ซึ่งกันและกันในเรื่องราวที่สามารถ support ซึ่งกันและกันได้ แล้วก็น่าจะได้มา sharing มุมมองอะไรต่างๆระหว่างกันและกันนะคะ ตัวตนของเขาอาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่การให้การรับมันมีความไม่เท่าเทียมกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะหกเหรียญขึ้นมาเนาะตรงนี้นะ เราไปดูกันเพิ่มเติมหน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แนวโน้มเนาะการ take action ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ให้ขึ้นพลังงานสี่ดาบ ห้าเหรียญนะคะ The Lover King of Wands ราชาถือไม้เท้า หนึ่งเหรียญนะคะ แนวโน้มใน step ของเรื่องราวความสัมพันธ์นะ เอ่อ มนคิดว่าเป็นใน way ของ การที่จะมี passion กับเรื่องราวของความรักนี่แหละ มีทิศทางมีแนวทางที่จะเกิดขึ้นนะคะ เออมันน่าจะมีโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่จะปรากฏตัวขึ้นแน่นอน เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองก็น่าจะรู้สึกได้ถึง passion รู้สึก ได้ถึง ความเป็นตัวตนอะไรบางอย่าง โอกาส passion ที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างห้าเหรียญมันเป็นอะไรที่ แนวโน้มอ่ะมันยังไม่ได้เติมเต็มกันจนไปถึงแบบสิบเหรียญขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่ามนคิดว่าให้พลังงานที่โอเคในระดับที่เรารู้สึกว่า มันมันได้ฟื้นฟู มันได้ healing คุณจะได้มีจุดของการเบรก การพักในการหยุดนิ่ง อ่า คิดแล้วก็ตัดสินใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เป็น โอกาสทางความรักที่มันจะปรากฏขึ้นในเร็วๆนี้เนาะ เป็นทิศทางพลังงานของ เอ่อ การมี passion ด้วย แล้วก็มีการหยิบยื่นข้อเสนอ อะไรบางอย่างนะคะ ให้กับพลังงานตัวตนของคุณในในช่วง step ต่อจากนี้นะ มนขอดูหน่อยว่าถ้าเกิดเป็นคำแนะนำ เอ่อ จากไพ่นะคะ ไพ่อยากจะ บอกอะไรกับตัวคุณบ้างนะคะ มาดูกัน ธาตุไฟ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง มนขอใช้เป็นสำหรับตัว เอ่อ Cat Meme Tarot นะคะ เป็น Major Arcana นะ มาดูซิคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ใบแรก The Empress น้องแมว สีสันสดใส The Chariot นะคะ ขึ้นมา The Hierophant ค่ะ และ The Emperor เฮ้ย จริงๆ The Empress มา The Emperor ก็มานะคะ มันว่ามันมีอะไรที่มีความลิงก์ มีความเชื่อมต่อกันอยู่แหละกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ แต่คิดว่ามันก็เป็นแนวโน้ม เป็นแนวทางที่มันน่าจะก่อเกิดความแมทชิ่งอะไรบางอย่างไปในทิศทางที่โอเคขึ้น ไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีจุดลิงก์ มีจุด เชื่อมต่ออะไรบางอย่างระหว่างกันและกันนะคะ เอ่อ พลังงานตรงนี้มันคิดว่ามันจะมีการวางแผนวางแผนเนาะ ไพ่ออกมาบอกถ้าคุณ planning แล้วคุณมีการวางแผนที่ดี มันมี step หรือว่ามีโอกาสของการที่แบบ ได้เดินหน้าได้ไปต่อ มีการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหาบางอย่างก็ไม่ต้องเก็บไปคิดในทุกประเด็นทุกจุด มันคิดว่าเราก็ต้องปล่อยวางกับบางปัญหาหรือว่าบางสถานการณ์บ้างที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะ control ได้ด้วยตัวเรานะคะ ก็คิดว่าแนวโน้มมี passion มีการที่จะไปต่อหรือมีจุดลิงก์จุดเชื่อมโยงระหว่างตัวคุณและตัวเขาที่เขากำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุไฟแบบด่วนๆนะ ฉันก็ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากให้รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่า เรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ ถ้า รู้สึกว่าไม่ตรงเนาะกับพลังงานตัวตนต่างๆนะคะ มันก็ ต้องบอกว่าอยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ